สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า
จ้า
มื้อนี้สิพามากิน
กินตำหอยแครง
ใส่กับบักฮุง
บักฮุง
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
แซ่บแซ่บ
เผ็ด
ตำหอยแครงครับมื้อนี้เป็นตำหอยแครงใส่บักฮุงครับเบิ่ง ลวกฉ่ำๆได้
อี
ได้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าอาศัยว่าหลายหน่วยจะกินทันกันห้วยแมงวันตัวเดียวนี่ก็ได้ <laughs> ไล่เมื่อแต่หึงก็บ่เมื่อเนาะครับเนาะแซ่บๆกับเด็กชายระเบ้อครับบ่ได้มานำลายมือเลยเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินนำดอกครับมันเผ็ดเพิ่นว่าให้ชิมเบิ่งเพิ่นสิมากินนี่ทางพี่ แคบหมูครับแคบหมู
แคบหมู
แซ่บ
ต้องแบบนี้พ่อดำมีติดเนื้อนำเด้อจ้า
ๆไม่ ติดเนื้อนำพี่น้องสนใจอยากซื้อก็
ทักแชต แอดไลน์
ครับ แกมผักชีแหน่ผักกาดลวกนี่อาจสิมีคู่มือเด้อครับเด้อเพราะว่ามันหลายแฮงเนาะบรรยากาศก็สิเอาแน่ละครับมื้อนี้ลงมือเลยบ่ครับ
อย่าลืมพ่อดำ อย่าลืมผักชีลาว
ผักชีลาวครับ เอฟ ซี ลาวนี่ <laughs> บ่ต้องผักชีลาวดอก อ่ะลงมือเลยแหละ
ลงมือเอาหน่อย
เอาใหญ่ๆ
อืม
ตำหอยแครงมื้อนี้
เฮ้ย ถ้า เอาทำไมก้อนใหญ่
พิษแนวเดียวพี่น้องเอ้ย
แป๊ะจิบแก้ว
ลืม ลืมข้าวปุ้นครับบ่แม่นลืมดอก เบิด <laughs>
อืม
อืม ตั้งใจมากินแคบหมูโดยเฉพาะ น้องกันระเบอว่า
แซ่บบ่กันน้อย
เพราะว่าพ่อดำลงมือทางหอยแครงด้วยครับ
อืม มื้อนี้ให้จักโลพ่อดำ
อาหารกินแต่ละมื้อก็ให้พันโลคือเก่าแหล้วครับ
ก็ว่า
น้องกันครับ แคบหมูจักบาทครับ หึ
สองบาท
แคบหมูนะ สองบาทครับ <laughs> ซื้อน้องกันแล้วเด้อครับสองบาทก็ไผติดต่อน้องกันได้ก็ซื้อรถสองบาท
<laughs>
มีขายอยู่บ่ครับ
นี่ครับ
อ่าจัดไป
แต่แคบหมูทางน้องวุ่นนี่ขาย ถุงละร้อยห้าสิบเด้อจ้า
หืม เอฟ ซี ลาวคือหอมนะครับ
ถูกน้ำแล้วเด้อนี่ให้เบิ่งก่อน อย่าลืม
อืม
เอาหอยแครงจุ่มน้ำ
ฟังเสียงยำคือเป็นตะกรอบเนาะ
กรอบจ้ะ
ลองซีเมืองนำก่อนนะ อืม อืม ยกให้สองมือเลยกินสองมือเลยนั่นแล้ว
อืม คือสิแซ่บคัก น้องกันกินโลด
กันไห
อืม
แบ่งกันครับเพิ่นว่า
อืม
วางแต่เช้าหนาว พ่อดำนี่ฮ้อนเลยแหล้วครับ
ครอบครัวอบอุ่นไง
เช้าลมเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ครอบครัวอบอุ่น <laughs> พี่น้องว่า
อบอุ่นหลายจ้ะจนเหงื่อแตก
อื้อหือ ทอดใหม่ๆกรอบๆครับ
ทอดใหม่ใหม่สดสดกรอบกรอบคุมื้อเด้อจ้า
บางคนก็เอาไปผัด ผัดเป็นผัดคะน้าหมูกรอบ
แคบหมูน่ะ
อืม ถาดใหญ่ๆเลยแหละครับมื้อนี้ เฮ็ดได้ <laughs> คำบ่ได้มาก็ให้ครับอยากมานำแหละ
มื้อนี้น่ะพิเศษหอยแครงจ้ะ
หือ
กับแคบหมู
มันถึงน้ำมัน
เอาหยัง
น้ำมาถึงน้ำมัน
ยำหยัง บ่มีดอก ลาย
ลายมั่วละ
เนาะ ระเบ้อ
เด็กน้อย
โอ้ตำนี่ร่วมคัก
มันนกเงียว
หือ
มันนกเงียว
เห็นแต่ต้นไม้จ้ะ
หึ
อืม
เพิ่นว่านกเหนียวใส่เพิ่น เป็นหยังเกาะยายนะ
ฮะ
นำมาใส่
น้ำมันตัวใจใหญ่
<laughs> ตามภาษาเด็กน้อยครับ อย่าไปถือสาเถาะตำรวจสิจับ
อืม สิจับเด็กน้อยหรือสิจับคนถือสา ถามส่ำนี้แหละ
คุณทูจ้า
หึ
คุณทูจ้า
คนถือสา
จับกันน้อยบ่ได้ติ
บอ
เป็นหยังคือบ่ให้จับน้องกัน
มื้อนี้ <coughs> น่ะ เป็นหยังบัดนี้
อ๋อ
I love you แหละ
เขาจะเอาตีนไข่ตำรวจ
อื้อหยอดใหญ่ๆงามๆครับ
อืมพอดำคอแหน่
เอาไหมเอาหวานได้
รู้แล้ว
ชิมมึงไหมหวานครับ
ผักหยัง
ผักกาดดอก อื้อหือ
ถ้าเอิ้นเป็นภาษากลางเอิ้นว่าหยังพ่อดำ
อื้อหือ บ่ต้องถามหรอกครับ
อิหยังคะ
โอ้ย บ่จัก <laughs> ก็สิเอิ้นผักกาดดอกคือกันเนาะครับเนาะ
พอดีพ่อดำจบหยังพ่อดำ
อ่ะ
เอาก่อนไงตัวน้อย
เอามันเบิดแล้วเนี่ย
กินผู้เดียวเด้อไปกินหมดปลาเด้อบัดนี้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บบ่
เออเออเออ
หือ
เฮ็ดดีๆนะเพิ่นสิหายอ่ะอืมมือยุบอย่างเดียวครับมันตำใส่ตอนมะฮุงมะฮุงก็จักอยู่ไส
อืมหนูก็ว่าหั้นเด้พอมีอยู่
เผ็ดจวดอยู่บ่มื้อนี้
จ้ะ
บ่เห็นตอนมะฮุงครับ
อืม
เห็นแต่ตอนบักพริก
ใหญ่กว่าหมู่จ้ะ
เผ็ดจ๊วดตามเคย
เฮ็ดจั่งใดพี่น้องสิซื้อแคบหมูซอย บอกพี่น้องแซ่บครับแล้วว่ะ
แซ่บเดะแคบหมู
เสิร์ฟครับเสิร์ฟแคบหมู
บ่มีกลิ่นบ่มีเปิด เอ๊ย
บอกเพิ่นซื้อซอยแหน่เด้อครับแล้วว่ะ <laughs>
เอ้า
อันมื้อวานนี่ส่งไข่เกินครับ พี่น้องก็ใจดีครับเพิ่นโทรมาบอกส่งเกินเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นย้านพ่อดำรูปครับ นี่แหละครับนิสัยคนไทยเราเพิ่นสิบ่ค่อยทิ่มกันปานใดเดะ
อย่าเว้าให้
ฮักกันไว้ดีกว่าชังกันเพิ่นว่า
จริงดิ
หือ
แม่นจ้ะ
อืม แต่ตอนใหญ่ใหญ่ ชิมข้างหน้าก่อน
ระเบ้อเอาอยู่บ่หอยแครงอะเอาหรือบ่เอามันเผ็ดใด
ให้น้องซิมเบิ่งแหน่พ่อดำ
ชิมแล้วรอบหนึ่งแล้วครับ
อ้าว
ดีใจให้แล้ว
อิ่มแล้ว
อืมอ่ะน้อง
นั่งยิ้มเป็นกำลังใจบัดนี้ ยิ้ม
นั่งยิ้มนั่งยิ้ม
ยิ้มให้พี่น้องเบิ่ง
นั่งยิ้มให้พี่น้องกดไลค์โอเคยิ้ม
ยิ้มบ่แม่นแลบลิ้น
อืมนั่นแหละส่งจูบไป
จุ๊บ จุ๊บ
ตัว
หน่วยบ่ใหญ่ปานใดมันแหละพอดีเนาะยำสองบาท
ยิ้มน้องกันยิ้ม
อยาก
อืม
อยาก
อืมเอาทางหน้าก่อน
กินแคบหมูก่อน
บักหุ่งก็กรอบกรอบเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น
อย่าเอาตำบักหุ่ง
หือ
อย่าเอาตำบักหุ่ง
ครับ
เอาตำบักหุ่งก็ไม่ได้
อยากได้ตำบักหุ่งเอาหอยให้กับพิษบาดนี้
อืม
อืม
น้องบอกว่าตำบักหุ่งก็บ่ได้
ไม่
อืม จัดหนักจัดเต็มครับสองกิโลครับมื้อนี้
อืม
สองกิโลย่าง
อ่า อืม
แซ่บนัวคือเก่าเนาะหอย มอสิปีใหม่แล้วครับ เราต้องหาหน่วยใหญ่ๆเนาะมาจัดให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง
อยากกินกุ้งแหมพ่อดำ
กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้งหยัง
เกิดมายังบ่เคยกินจ้ะเคยกินแต่กุ้ง กุ้งสดเด่นดองๆดองๆนะ
เก็บเงินมาสองปีว่าสิซื้อกุ้งล็อบสเตอร์ยังบ่ทันได้อยู่ครับ <laughs>
ก้อยกุ้งพ่อดำ
ก้อยกุ้งเต้นเนาะ
เราจะเอาปลาฉลามใหญ่ๆ
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นแฮ่งสิกินป้ลาฉลาม
โอ นู่นกินว่านน้ำเงิน
อือ
เพราะการกินนกใหญ่ๆกินตาใหญ่ๆ
นกเอี้ยงหลายๆครับบ้านพ่อดำอืมเต็มเลย ซุ่มแซวไปนำเพิ่นว่า เด็กน้อยสามสี่คนนี่มาเฮ็ดหยังน้อว่าซั่น อืม เอาหยังอีกครับแคบหมู แคบหมู บ่เผ็ดเนาะ จักหน่อยระเบ้อให้อีกแล้วครับนี่
ให้เพราะว่าอั้นน้ำตาบ่ไหว
แม่น ว่าเป็นซื้อหน่วยใหญ่อยู่ครับอยากติดเปลือก จูบเอาคืนหอยจูบนี่แหละ
หือ มันเป็นหอยแครงเหรอ
หือ
พ่อดำอดอุ่นแรงเนาะ
เผ็ดบ่เดี๋ยวนี้
บ่เผ็ดจ้ะ
บ่เผ็ดแต่จ๊วด
จาดฟาดบึ้ม
นี่ครับกินกับพ่อดำ
บ่พริกจักกำ
สาม อืมคำเผ็ด ผักกาดดอกซอยใดครับ
นี่จ้ะ
จัดไป
น้ำมันหลาย
บ่ได้บวงมาสดบ่
คือน้ำมันน่ะ
ได้ข้าวปุ้นคือสิดีเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ ดำเจอบ่แขวน้องมุ่นโยกเลยนะ
เป็นหยัง กินหอยนี่
ปีละหนึ่งเทื่อจ้ะ บ่ซั้นก็ปีละสามสี่เทื่อพู้นแหละ
โอ้ยเหลือแต่ตอนมะครัวครับฮะแม่น้องวุ้นมีทั้งตำใส่มีทั้งเอามาแกม
สองอันสุดท้าย แต่บ่สุดท้ายจ้ะ
อืม
อืม
กล้วยไม้กรอบครับ
บักถั่วบ่พ่อดำ บักถั่วหรือบักหุ่ง
อืม มะคั่ว
ไม่มีตำบักหุ่งนำ
อืมเอาเลยเด้อบาดนี้เผ็ดเด้อเลย
เผ็ดกินผักพ่อดำ
ฟ้าวกินให้เบิดก่อน
ครับเอาเลยแซ่บๆเหลือตัวถั่วเนาะเป็นได้ระเบิดอิ่มบ่ครับ
ดีมครับ
อิ่มครับ
เอ็ม
ตัวสุดท้าย ผัวหล่อ
ตาเลคือเก่า
สร้างดอก
อ่าอิ่มเลยได้บัดนี้เอามือตายไงพี่น้องมึง <laughs> เอาแซ่บๆเอาบอกพี่บอกน้องเขากดไลค์ไหมครับ
กดไลค์นะครับ
อ่าแล้วเฮ็ดอะไรอีก
กดติดตามกดติดตาม
เอา แช่ดิ
กดไลค์แล้วก็หยัง
กด
กด กดไลค์
กดแชร์
กด
กด Subscribe
เออ
ทำเฟซตะไคร่น้ำครับ
เป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะมื้อนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาก็สีลงๆคือเก่าแหล้วครับมื้อนี้
น้ำตาน้องมันแตกแล้วจ้ะ
เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะมื้ออื่นจังว่าพบพ้อกันใหม่มื้ออื่นจักสิกินหยังฝากพี่ฝากน้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ
เหงา
น้องวุ่นเอาอีหลีนี่นะ
เอามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ